บทบรรยายให้กำลังใจ ถ้าคุณกำลังท้อ ขอให้นั่งพักตรงนี้ก่อน ถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังบทความนี้อยู่ บางทีคุณอาจไม่ได้ต้องการคำสอน ไม่ได้ต้องการใครมาบอกว่าต้องเข้มแข็ง หรือบอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในทันที คุณแค่อยากมีใครสักคน นั่งอยู่ข้างๆ และบอกว่า เราเข้าใจนะ มันเหนื่อยจริงๆ ชีวิตบางช่วงไม่ได้เจ็บเพราะความล้มเหลว แต่เจ็บเพราะเราพยายามแล้วแต่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ พยายามแล้วแต่ยังไม่ถูกเห็น พยายามแล้วแต่โลกก็ยังเฉยเมย และความรู้สึกนั้นมันทำให้ใจเราเงียบลง ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะไม่รู้จะพูดกับใคร ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่ล้าจากการพยายามนานเกินไป โดยไม่ได้พักใจ บางครั้ง ความท้อไม่ได้แปลว่า เราควรหยุดเดิน แต่มันกำลังบอกว่า เราเดินมาไกลมากแล้ว และถึงเวลานั่งพักสักครู่ ลองหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าให้ลึก และหายใจออกยาวๆ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องตัดสินตัวเอง แค่อยู่ตรงนี้ กับเสียงนี้ ก็พอแล้ว คนจำนวนมากรู้สึกผิดกับการพัก พักแล้วกลัวว่าตัวเองจะไม่เก่งเหมือนคนอื่น พักแล้วกลัวว่าจะตามใครไม่ทัน แต่ความจริงคือ คนที่ไปได้ไกล ไม่ใช่คนที่ไม่เคยหยุด แต่คือคนที่รู้ว่าควรหยุดตอนไหน ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า ใจมันหนัก แรงมันหมด และไม่อยากฝืนอีกแล้ว ขออนุญาตบอกคุณตรงนี้ว่า คุณพักได้ โลกไม่พัง ถ้าคุณพัก ชีวิตไม่พัง ถ้าคุณหยุดหายใจลึกๆสักวัน ธรรมะไม่ได้สอนให้เราต้องทนอย่างเดียว แต่สอนให้เรารู้เท่าทันใจ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดิน และเมื่อไหร่ควรวางภาระลง มีหลายคนที่ดูเหมือนไปได้ดี แต่ในใจเขาอาจกำลังร้องไห้ มีหลายคนที่ดูเงียบ แต่ในใจเขากำลังต่อสู้อย่างหนัก และถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้น คุณไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่คิด ขอให้คุณจำประโยคนี้ไว้ ความท้อไม่ใช่สัญญาณให้เลิก แต่เป็นสัญญาณให้ดูแลใจ คุณไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตในวันเดียว แค่ลุกขึ้นทำสิ่งเล็กๆ ทีละนิด ก็เพียงพอแล้ว
บางวันแค่ลุกจากเตียงได้ก็คือความกล้า บางวันแค่ไม่ยอมทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดแย่ๆ ก็คือชัยชนะ อย่าเปรียบเทียบจังหวะชีวิตของตัวเองกับใคร ดอกไม้แต่ละชนิดบานไม่พร้อมกันหรอก ชีวิตแต่ละคนก็เช่นกัน ถ้าวันนี้คุณยังไม่เห็นแสง ไม่ได้แปลว่าแสงไม่มี มันอาจแค่ยังมาไม่ถึงในจังหวะของคุณ ขอให้คุณเชื่อในสิ่งหนึ่ง แม้จะเชื่ออะไรไม่ได้เลยก็ตาม คุณยังมีคุณค่า แม้ในวันที่ยังไม่สำเร็จ ก่อนจะจบเสียงนี้ขอฝากคำพูดสั้นๆไว้กับคุณ ถ้าวันนี้ยังไม่ไหว ไม่เป็นไร ถ้าวันนี้ยังท้อ ไม่ผิด แค่ขออย่างเดียว อย่าหันหลังให้ตัวเอง พักให้พอ ดูแลใจให้ดี แล้วค่อยลุกขึ้นใหม่ ไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องเหมือนใคร แค่ไปต่อในแบบของคุณ ก็เพียงพอแล้วค่ะ ท้ายที่สุดนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่สถิตอยู่ในโลกของเราแห่งนี้ จงดลบันดาลให้ทุกๆท่านและครอบครัว ตลอดจนญาติมิตร มีสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตและการงานที่ดี ราบรื่นปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง พบแต่สุขสถาปรตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ